สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้หน่อยก็แบกเป้ขึ้นรถบัสฟลิกบุสนะคะ จากเมืองที่หน่อยพำนักอาศัยผ่านไป 5 ชั่วโมงกว่าเราก็มาถึงเมืองมิวนิกนะคะ เป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงในประเทศเยอรมนีนะคะเพื่อนๆ และภาพที่เห็นนี้ก็เป็นสถานีรถไฟหลักของเมืองมิวนิกค่ะ หน่อยก็จะให้เพื่อนๆเห็น และหน่อยก็มาถึงตอนนี้ก็มืดขมุกขมัวแล้วนะคะ ก็จะเห็นรางรถไฟสถานีรถไฟหลัก เห็นรถไฟเยอะแยะมากมายวิ่งไปตามเมืองต่างๆนะคะ และก็ใกล้จะถึงเทศกาลดื่มเบียร์แล้วนะคะ Oktoberfest นั่นเอง ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟค่ะ และภาพที่ผ่านมานั้นนะคะ หน่อยก็บรรยายภาพไม่ทันนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบสะพานแล้วคนก็ไปนั่งชมวิวทิวทัศน์กันบนสะพานที่ข้ามสถานีรถไฟค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสะพานอันนี้แหละค่ะที่เขาไปนั่งกัน แล้วในสถานีรถไฟนี่หน่อยก็เห็นร้านกระแตค่ะเพื่อนๆ รุ่งเช้าขึ้นมาเราไปนอนนะคะ รุ่งเช้าเราก็มาทานอาหารที่ร้านเบเกอรี่กันค่ะ ร้าน เราก็ดื่มกาแฟกับทานอาหารที่เป็นขนมปังครัวซองแนวฝรั่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าในโฮสเทลที่เราพักนั้นเขาไม่มีอาหารเช้าให้ค่ะ เราก็มาหาทานเองนะคะ และนี่ก็เป็นเพื่อนร่วมทริปของเราค่ะ พี่เขามาจากประเทศออสเตรียค่ะ เป็นคนไทยนะคะ นี่ แล้วเราก็มาถึงเมืองมิวนิกเราก็มาเที่ยวศูนย์ใจกลางเมืองนะคะ ใจกลางเมืองซึ่งเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวชอบมานะคะ หรือ Tourist Attraction นะคะTouristen ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็ Touristen Attraktion นะคะ ก็จะอ่านว่าอย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เรียกว่ามารีนพลัดค่ะ เป็นแหล่งที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามนะคะ อย่างบ้านเราก็จะเป็นเหมือนเมืองเก่าเหมือนแถววัดพระแก้วอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ และวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 21 นะคะ เพื่อนๆวันที่หน่อยอัดคลิป แดดก็ออกท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสมากเลยเป็นอากาศ เป็นบรรยากาศที่ดีและอากาศที่ดีด้วยค่ะ ก็ตอนเช้าจะหนาวนิดหน่อยนะคะ อุณหภูมิอาจจะต่ำอาจจะ 10 องศากว่านิดๆนะคะ และนี่ก็เป็นมารีนพลัดค่ะ หมายถึงว่า เป็นสถานที่ที่โด่งดังมีชื่อเสียง แล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวถือกล้องกันนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวเมืองไหนที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะคะ ก็ให้ระวังทรัพย์สินของมีค่าของเรานะคะ เราก็แต่งตัวให้พอดีพองามไม่ต้องไปแต่งตัวหรูหรามาก แล้วก็ทรัพย์สินของเราก็ไม่ต้องเอามามาก อย่างที่หน่อยเล่าให้ฟังว่าหน่อยมาแบบ backpacker นะคะ เราก็มาแค่เป้ใบเดียว เพราะว่าเราได้จองโฮสเทลนั้นแค่ 2 วันเองค่ะ และมันจะเป็นช่วง Oktoberfest เป็นช่วงที่คนมา เยอะเขาก็จะโรงแรมก็จะเต็มเยอะค่ะเพื่อนๆ คือโรงแรมจะไม่ว่างเลยค่ะ ชมต่อเลยนะคะ หน่อยก็บรรยายเปล่าๆไปเพื่อนๆก็ ชมภาพโบสถ์ อะไรนะจิตรกรรม สถาปัตยกรรมพวกนี้ไปนะคะ หน่อยก็อธิบายไม่เป็นเพราะว่าไม่ได้ไปเอารายละเอียดมานะคะ เพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดถาม Google ได้ค่ะ ว่านี่แล้วเราก็มาถึงโบสถ์นะคะ ภายในโบสถ์ก็เงียบสงบนะคะ ก็สวยงาม เขาก็อนุญาตให้เราถ่ายคลิปได้นะคะ เพื่อนๆ โบสถ์ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับสถาปัตยกรรมที่เราถ่ายคลิปให้ดูเมื่อก่อนนี้แหละค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็น center เป็นศูนย์ใจกลางเมืองที่คนมาเที่ยวนั่นเองค่ะ แล้วหน่อยก็ซื้อตั๋วแบบเป็นตั๋ววันนะคะ สามารถเที่ยวชมเมืองหรือใช้ตั๋ววันได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ คุ้มค่ากับการเที่ยวมากๆเดินต่อไปเราก็มีตลาดนะคะ อันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เราถ่ายคลิปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะมีตลาดทุกวันศุกร์ค่ะ ก็จะมีผลไม้สดๆมาขายนะคะ เราก็ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นศูนย์ใจกลางเมือง เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวชอบมา ก็จะมีอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมสวยๆให้เราได้ชมนั่นเองค่ะ มีร้านค้าที่ ขาย ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ decoration ต่างๆนะคะ ที่เราไว้ประดับสวนประดับบ้านนะคะ ก็มีขายด้วยเช่นกัน แล้วเราก็ชมบรรยากาศซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ คนก็มานั่งพักดื่มเบียร์ทานอาหารกันตรงนี้มีศูนย์อาหารมี อาหารมากมายทั้งอาหารอิตาเลียนอาหารไทยเอ้ยไม่ใช่ อาหารเอเชียพวกซูชิอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อาหารปลามีสารพัดร้านค้าให้เลือกทานมากมายค่ะ และนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกันค่ะเพื่อนๆยายไปคอเริ่มแห้งแล้วนะคะ ให้ชมบรรยากาศต่อเลยค่ะ บรรยากาศในเมืองนี่แหละค่ะ เขามานั่งตากแดดกัน นั่งทานอาหาร นั่งดื่มเบียร์ดื่มชากาแฟทานขนมเค้กกันค่ะเพื่อนๆ แล้วตรงนี้ก็มีร้านค้าที่ขายของด้วยนะคะ อันนี้ก็ของประดับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนค่ะ แล้วก็มีโปสการ์ดของที่ระลึกนะคะ ตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีขายแบบนี้นะคะ พวก ที่ติดตู้เย็นพวกอะไรพวกนี้นะคะ ของที่ระลึกของเมืองนั้นๆค่ะ แล้วเราก็ให้เพื่อนๆเห็นรถรางนะคะ หรือรถทรัมนั่นเองค่ะ วิ่งระหว่างเมืองในเมืองมิวนิกนี่แหละค่ะ คนละสีกับเมืองสตุตการ์ดที่เราอยู่นะคะ ที่นี่จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ บรรยากาศภายในเมืองมิวนิกเรากำลังนั่งรถมาเที่ยวที่สวน English นี่นะคะ English Garden นะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้จะเป็นวันก่อนที่จะเทศกาล Oktoberfest คนก็เริ่มมาดื่มเบียร์แล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นนิดๆนะคะ แต่นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะ คนนี้ก็เป็นเพื่อนสาวของเราค่ะ เรามานั่งดื่มเบียร์กันที่นี่ค่ะเพื่อนๆ เบียร์เหยือกหนึ่งนั้น 5 ยูโร 70 เซนต์นะคะ แล้วก็มี อะไรนะฟานแก้วตรงนี้ค่ะ หมายถึงว่าเราต้องเขาบวกค่าประกันแก้วตรงนี้ด้วย 2 ยูโรต่อ ต่อแก้วนะคะเพื่อนๆ เราต้องเอาแก้วไปคืนแล้วเราก็ได้ 2 ยูโรกลับมา แต่ถ้าเราอยากเอาแก้วกลับบ้านไม่เอาแก้วไปคืน 2 ยูโรนั้นเขาก็ยึดไปนะคะเพื่อนๆ ที่เขาจำลองเหมือนโดมนะคะ เป็นวัดจีน ก็จะมีนักดนตรีมาเล่นดนตรีข้างบนนะคะ แต่ตอนที่เรามานั้นเขาเล่นเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มีนางแบบสาวสวยมายืน action ถ่ายรูปกับแก้วเบียร์แล้วก็หน้าโดมตรงนี้ด้วยค่ะ และแล้ววันต่อมานะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆเราก็มาที่สถานีรถไฟหลัก เมืองมิวนิกนะคะ เพื่อที่จะได้มาเที่ยวต่อนั่นเองค่ะ และแล้วเราก็มาเที่ยวแม่น้ำอีซานะคะ เพื่อนๆก็อยู่ในเมืองมิวนิกและนี้แหละค่ะ หมายถึงว่าแม่น้ำนี้มีความยาวของแม่น้ำและก็ผ่านเมืองมิวนิกด้วย แล้วเรามาเที่ยวมิวนิกเราก็ไม่พลาดที่จะมาชมแม่น้ำอีซาค่ะ มีสะพานน้ำก็ไหลไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเกาะกลางแม่น้ำตรงนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ฝนตกมีน้ำไหลมานะคะ แล้วก็มีนางแบบมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยค่ะ นางแบบสาวสวยเจ้าของช่องสวยที่สุดในช่องนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็ได้เห็นสะพานค่ะ นี้นางแบบก็มายืนบนสะพานแล้วเห็นวิวแม่น้ำอีซาค่ะ สวยมากๆเลยนางแบบสวยที่สุดในช่องนี้ และแล้วเราก็ไป Oktoberfest นะคะที่ München หรือมิวนิกนั่นเองค่ะ เป็นเทศกาลดื่มเบียร์นะคะ เพื่อนๆหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวของชาวเกษตรกรที่เขาได้ใช้พืชพันธุ์ในการทำเบียร์แล้วเราก็เหมือนมาขอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลยบริษัทเบียร์ต่างๆ นั้นมาเปิดบูธนะคะ มาเช่าเต็นท์มากางเต็นท์ 16 วันนะคะ เพื่อนๆวันที่ 21 กันยาถึงวันที่ 6 ตุลาคมค่ะ รวมทั้งหมด 16 วันค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่เขาเปิดนะคะ เพื่อนๆ และประตูทางเข้าตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือ Security คอยตรวจนะคะ ตรวจดูว่าเรามีอาวุธมีของที่เป็นอันตรายหรือเปล่าคะหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นการป้องกันปัญหาอาชญากรรมนั่นเองค่ะ แล้วใครที่เอารถเข็นลูกมา ก็ต้องเอารถเข็นไปฝากไว้ในจุดที่เขาให้ฝากนะคะ แล้วก็ ใครที่มีกระเป๋าเป้ใหญ่ ๆ ก็เอาเข้าไม่ได้ค่ะ
Hai, hai repede, repede. Gata, hai gata. Ia, Paulana.
Und das Oktoberfest kann beginnen.
ชมบรรยากาศภายในงานต่อเลยนะคะ บางครั้งในขณะที่เราถ่ายคลิปงานนั้นก็จะมีขบวนแห่รถม้าของบริษัทเบียร์ต่างๆผ่านมาค่ะ หน่อยก็เลยไม่บรรยายให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศแบบธรรมชาติของเสียงม้าเสียงคนเดินอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็นี่ก็บรรยากาศภายในงานนะคะ คนอาจจะยังไม่เยอะ เพราะว่าเป็นการเพิ่งเริ่มเปิดค่ะเพื่อนๆ ขบวนแห่ผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆก่อนที่นายกเทศมนตรีของเมืองนี้จะมาเปิดงานนะคะ ก็จะมีขบวนแห่ต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีจุดพลุนะคะ ช่วงจุดพลุนั้นหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องบิน พ่นแสงมาเป็นรูปหัวใจอยู่บนท้องฟ้าเป็นการเปิด Oktoberfest อย่างเป็นทางการค่ะ และนี่ก็เป็นร้านค้าต่างๆ มีขนมที่ทำจาก ภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า Lebkuchen นะคะ ขนมที่ทำมาจากซิมนะคะ cinnamon อบเชยนะคะอุ้ยไม่รู้จะพูดภาษาอะไรดีนะคะ ขนมนี้อร่อยนะคะ เป็นของฝากของที่ระลึกเป็นรูปหัวใจฉันรักเธอ เขาซื้อเป็นของฝากให้คนรัก เพื่อนชายซื้อให้เพื่อนหญิงแฟนซื้อให้ลูกสาวอะไร ซื้อให้ผู้สาวของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของเล่นสวนสนุกนะคะ คิดไปแล้วก็เหมือนงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อนๆบรรยากาศแบบนี้มีของเล่นที่ สนุกสนานและน่าหวาดเสียวเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะสำหรับวัยเรานั้นไม่เหมาะแล้ว แล้วนี่ก็เป็นโรงเบียร์ของบริษัทต่างๆ ที่เขามาเปิดบูธที่นี่นะคะ แล้วก็เราก็ต้องจองที่นะคะ เพื่อนๆอยู่ๆเข้าไปนี่จะไม่มีที่นะ นอกจากเราจะไปดื่มไปซื้อเบียร์เขาดื่มในราคาที่แพงแล้ว เรายังต้องจองที่ด้วยค่ะเพื่อนๆ เดินไปแล้วไม่มีที่เขาก็ไม่ขายให้นะคะ เราก็เดินชมอนุสาวรีย์ต่างๆในเมืองนี้นะคะ แล้วก็บริเวณที่จัดงาน Oktoberfest นี้ก็ไม่ไกลจากจุดใจกลางเมืองนะคะ เพื่อนๆ แล้วรถเมล์รถทรามอะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ เรากับเพื่อนเราก็ใช้เวลาเดินนะคะ เกือบ 20 นาทีนะคะ 1 กิโลเมตรกว่าเพื่อมางานนี้ค่ะ เพราะว่ารถเมล์ที่เราจะขึ้นนั้นขึ้นไม่ได้เต็มไปหมด และแล้วรถเมล์รถไฟก็เสียเวลานะคะ และวันนี้ก็จะเป็นวันที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนั้นมาเที่ยวงาน Oktoberfest นะคะ เพื่อนๆเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เฉพาะงานนี้งานเดียวนะคะ 16 วันก็มีนักท่องเที่ยวประมาณ 6 ล้านคนต่อปีค่ะ เพื่อนๆดึงนักท่องเที่ยวได้ดีมาก โรงแรมและร้านค้าต่างๆ ห้องพักต่างๆ ก็จะเต็ม ถ้าเราไม่จองล่วงหน้านี้ไม่มีที่พักนะคะ หรือถ้ามีก็จะเป็นราคาที่แพงมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ Oktoberfest ร้านค้าร้านรวงของเล่นต่างๆนะคะเพื่อนๆ หน่อยก็นี่เขาก็จะแต่งชุด ประจำท้องถิ่นนะคะ ชุดงานของแคว้นบาวาเรียค่ะ แล้วก็มีขนมถั่วต่างๆนะคะ เพื่อนๆถั่วอบ ถั่วลิสมอนถั่วฮาเซลนัทนะคะ หน่อยก็ได้ถั่วอัลมอนด์ อบน้ำตาลมาฝากลูกและแฟนค่ะ และแล้วก็จบคลิปด้วยอาหารเย็นของพวกเราค่ะ กับบ้านหลานของเพื่อนนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ